สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ ก็มาอยู่กับ gdcc นะครับ ส่วนของไอเนี้ย มันมีเงื่อนไขในการไอ้นี่ด้วยนะฮะ การสมัครเนี่ย อ่า สรุปคือผมไม่สามารถถอนได้นะครับ มันต้องอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ คือผมอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า แล้วก็ใช้บัตร เอ่อ ใช้ในบัตรของผู้ปกครองที่อายุเกิน ห้าสิบ ก็ไม่สามารถ kyc ได้ ผมเลยจะไม่ค่อยแนะนำนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนที่ว่าใครอยู่ในเกณฑ์ก็สามารถสมัครได้นะ แต่ว่าผมขอลดอันดับการไอ้นี่แทนนะฮะ อ่า การแนะนำแทนนะครับ แต่ว่าลิงก์ก็ยัง ลิงก์ก็ยังอยู่ในช่องนะ แต่ว่าผมมาอัปเดตให้ดูเฉยนะครับว่าไอ้เงื่อนไขเนี้ยมันเริ่มมีความค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับผมนะ ก็สำหรับใคร อ่า อายุเท่าผมหรืออะไรยังไงก็เสียใจด้วยนะฮะ <laughs> เออ เราเป็นเพื่อนกันนะฮะ อ่า ในส่วนของประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มเดี๋ยวจะลงคลิปของการถอนของวอร์มพีให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง กำลังตัดยอดนะฮะ แล้วก็รู้สึกเหมือนยังไม่เข้านะ ในส่วนของวอร์มพีของผมนะฮะ ก็ต้องรอก่อนนะฮะยอดของผมยังไม่เข้าเลยนะ ของวอร์มพีนะ ยังไม่ตัดยอดนะฮะ คะแนนยังไม่หายไปนะ เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะตัดยอดตอนไหนแล้วกันนะ จะขอยังไม่ อ่า ยังไม่ระบุเวลาในการลงคลิปที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับ หนึ่งร้อย ซับสไครบ์ มากเลยนะฮะ อ่า ผมมาถึงณจุดๆนี้ได้เพราะว่าทุกคนช่วยกันกดไลค์นะ กดติดตามนะครับ อ่า ดีใจมากเลยนะ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้มาทันเนาะ อ่า แล้วก็สำหรับเวลามีเว็บใหม่มาเนี่ยก็จะได้มาทันเหมือนกันนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ